มาลครับมาถึงอีกท่านหนึ่งนะครับคุณสุภาวดีเป็นโรคสะเก็ดเงินเป็นเป็นโรคยังไงครับผมผมไม่คือมันเป็นเหมือนมันจะเป็นเหมือนยุงกัดอะค่ะเป็นเม็ดเล็กๆกๆๆ็นผว่นเป็นผื่นแล้วมันก็ไม่รู้สาเหตุว่า มันเป็นเพราะอะไรแล้วคือตอนแรกมันเป็นแค่นิดๆหน่อยๆก็ไปหาหมอเป็นป็นส่วนไหนบอกได้ไหมเป็นที่ขาค่ะเหมือนแบบยุงกาดอะไรอย่างเงี้ยแต่เอ๊ะทำไมมันแบบทายาก็ไม่หายก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลโรคผิวหนังอะค่ะคือหมอก็บอกเลยว่าเออคุณคือคุณเป็นสะเก็ดเงินนะแต่ว่าคุณต้องทําใจนิดนึงว่าคือโรคเนี้ยมันไม่มียารักษาอะค่ะคือเป็นโรคที่คุณหมอก็ยังรักษาไม่ได้ยังไม่ ยังไม่มียาที่จะรักษาโรคเนี้ยเราหายเหมือนเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีท่านบอกไหม,มครับว่ามันมันมีสาเหตุมาจากอะไรคือตอนนี้ที่เขาค้นพบน่าจะเป็นเกี่ยวกับกรรมพันธ์กรรมพันธ์นความเครียดที่ที่ที่มเป็นอยู่แล้วก็แอลกอฮอลจะจะจะ,จะมีส่วนแม่แอลกอฮอลด้วยแอลกอฮอลที่ดื่มใช่ทุกอย่างที่มันมีส่วนผสมของแอลกอฮอลค่ะอ๋อฮะแล้วก็เลยหลังจากนั้นก็แบบคือหมอขาให้ไปพบจิตแพทย์เลยนะคะเพราะว่ามัน เขาก็บอกให้ดูรูปเลยว่าเนี่ยอันนี้คือขั้นรุนแรงนะมันเป็นอย่างนี้คือมันเป็นทั้งตัวเลยนะคะคซึ่งตอนนั้นเราก็คิดว่าเฮ้ยมันเราไม่ถึงอ๋อแสดงมันลามด้วยใช่ค่ะคือมันจะเป็นที่ผมคือมันจะเป็นสะเก็ดหลุดออกมาอ uh huh. แต่ว่าบางทีมันก็หายไปครับหลังจากนั้นก็จะเป็นที่ตัวครับเป็นที่ตัวเป็นตุ่มๆแต่บางทีก็เริ่มจากเล็กๆก่อนคือหมอบอกว่าหมอบอกตรงๆว่าไม่ได้หมายความว่าหมอจะให้ยาแล้วมันจะหยุดอยู่แค่ตรงนี้นะ มันไม่ได้หยุดนะเดี๋ยวบางทีมันก็อาจจะลามไปขึ้นอยู่กับคนแล้วก็ไม่บอกด้วยว่าจะไปขึ้นตรงไหนใช่ค่ะดีไม่ดีขึ้นหน้าขึ้นตาได้หน้าบางคนเขาก็ขึ้นต่อกับของเหมียวว่าเหมียวไม่ขึ้นไงคะ,คะมันขึ้นแต่แต่แค่ตัวกับผมนงคะแต่ขึ้นที่แค่ขา,ขาก็นบนแล้วโอ้โหแล้วหลังจากนั้นดิคะ่ะผ่านไปได้ปีสองปีคือหาหมอ,อมาตลอดมันก็เป็นปนหายๆจนถึงรุนแรงสุดคือเมื่อปีสองปีที่แล้วคือเป็นทั้งตัวเป็นแบบ คือมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะคือคือเวลาหายเนี่ยมันจะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคือมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วแขนค่ะมันเป็นเม็ดเต็มตัวไปหมดเลยเป็นตุ่มๆเหมือนเหมือนอีสุกอีใสอะค่ะเหมือนอีสุกอีใสแดงๆแล้วเราบางทีแบบคือข้างหลังอะค่ะมันจะขึ้นข้างหลังแล้วมันจะแตกคือกลางคืนเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกว่าเราเป็นเกลียหมับมันก็คล้ายๆนะคะคล้ายๆลมคันไหมครับ คันค่ะโรคที่ที่ที่คุณสุภาวดีเล่ามาเนี่ยคือเป็นกรรมพันธุ์หรือว่ามีสาเหตุจากอย่างอื่นด้วยไหมครับอาจารย์คือถ้าหมอวินิจฉัยแล้วว่าเป็นสะเก็ดเงินนะนะคะคือสะเก็ดเงินเนี่ยเป็นโรคกรรมพันธุ์เท่านั้นนะคะมาจากกรรมพันธุ์เท่านั้นติดกันไหม,ม,ไมครับไม่ติดต่อคะ่ะไม่ติดต่อะะไม่ติดต่อทีนี้อ่เป็นกรรมพันธุ์เนี่ยจะเป็นมากเป็นน้อยขึ้นอยู่กับรับมาเท่าไหร่ ได้มรดกมาเท่าไหร่ได้รับมรดกมาเท่าไหร่ไม่มีใครเป็นเลยะค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าก่อนอาจจะบรรพบุรุษสูงๆไปอีกหลายหลายหลายทอดนะคะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้คือถ้าญาติพี่น้องในขณะนี้ไม่มีใครเป็นก็แปลว่าบรรพบุรุษที่สูงขึ้นไปอีกสองสามขั้นตอนแรกก็คิดว่าน่าจะมท่านเจ้าคุณนน่าจะมาจากท่านเจ้าคุณแต่ว่าเจ้าคุณปู่คือคนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยนะคะ ไม่ต้องตกใจว่ามันรักษาไม่หายมันรักษาไม่หายจริงๆเพราะมันเป็นกรรมพันธุ์ก็ไม่ต้องตกใจนะคะอาจารย์ขอบคุณมากเลยนะอาจารย์บอกไม่ต้องตกใจเลยเพราะมันไม่หายนะคะแต่เราควบคุมได้ไงคะเราควบคุมอาการทุกอย่างได้น้องบอกว่ากินเหล้ามันเห่ใช่ไหมฮะ คเครียดมันก็เหอใช่ไหมฮะนอนน้อยอากาศเย็นมันก็เหอนอนน้อยมันก็เหอกินของหมักดองมันก็เหอ<ช>เราก็ต้องเลี่ยงพวกนี้ให้หมดสเก็ตเงินเป็นเรื่องที่ผมมีปัญหาค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ตอบคำถามคนไม่ค่อยจะได้บางคนใช้แล้วดีขึ้นครัในระยะเวลาไม่กี่วันบางคนใช้แล้วดีขึ้นในเวลาสองสาสัปดาห์ บ,บางคนใช้ยิ่งใช้ยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประการแรกทีเดียวอย่างที่ผมบอกมันมีแฟกเตอร์ที่มันทําให้มันมีแปลเปลี่ยนไปหลายแฟกเตอร์ประการที่สองผมว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่เสเก็ตเงินหรือเสเก็ตเงินมันมีหลายประเภทนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเข้าใจนิดนึ่งดนี้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่บอกว่าเขาช่วยรักษาเสเก็ตเงินจริงๆแล้ว อย่างที่ถ้าเราเข้าใจว่าสเกตมันเป็นโลกของภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันในตัวแล้วปัจจุบันเนี้ยก็มีความเข้าใจกันมากขึ้นจริงๆผมก็เพิ่งจะเข้าใจเมื่อเร็วนี้เองครับกรณีของยาสมุนไพรที่กินที่มันเห่ขึ้นมามากขึ้นผมเชื่อว่าเป็นปริยาการกระตุน<อ>้น T-S17 แล้วก็มันไม่มีตัวมากดครับ<อ>เพราะฉะนั้นก็ก็ถ้าหากใช้ได้ผล แต่ก็อยากว่านะครับจะไม่จะไม่หายนะฮะก็คงใช้ไปเรื่อยๆนะครับก็พยายามที่จะดูแลตัวเองแล้วเราก็ควบคุมได้อย่างที่อาจารย์นํำภายพูดควบคุมไปเรื่อยๆได้นะฮะคือจริงๆแล้วคือหลังจากที่คือแต่ก่อนเนี่ยมันเครียดมากเครียดโลกงเนี่ยหรอเครียดที่มันเป็นเอ๊ะทำทไงมันถึงจะหายก็เลยบอกก็ทําใจแล้วกันไหนๆมันก็ไม่หายมันก็ไม่หายแล้วก็คือหมอบอกว่า คิดซะว่าเขาอจะเป็นเพื่อนเราอไปจนตายออนี่ก็เลยบอกว่าหนูไม่อยากมีเพื่อนแบบนี้อ่ะแหมเพื่อนชั่วๆยังครบตั้งหลายคนเลยโลกก็ครบไว้สักโลกหนึ่งไม่ก็่าไปคิดมากนะหนูไม่อยากมีเพื่อนแบบนี้อ่ะอก็ต้องทําใจอ่ะยังไงมันก็ยังไม่มียารักษาออก็เราก็เลยเออหลังจากนนั้ก็ไปออกกําลังกาย<ๆ>แต่ช่วงที่ออกกําลังกายไปฟิตเนสไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยกําเริบอะไรขึ้นมาแล้ะค่ะแล้วก็แบบ ไปวัดไปไปทําบุญสบายใจสบายใจก็อย่าไปคิดมากมันทําให้หันหน้านคนดีอะค่ะโลกนี้ก็ไม่ใช่มีคนดีสักทีเดียวนะฮะมันก็เลยบอกว่าเออมันก็อยู่ได้นานโดยที่จนปัจจุบันนี้ก็ประมาณสิ่ห้เดือนแล้วอะค่ะที่มันไม่ไม่ไม่ขึ้นใหม่มันอยู่ที่ใจจริงๆอะค่ะบางอย่างปรงให้ได้นะฮะก็ปรงแล้วเนี่ยบวดชีเลยฮะ มัน <IST uk t> คือคงไม่ใช่โปรงอะนะคะคือเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับเขาอย่างมีความสุขครับ,บคือเราเป็นโรคอะไรก็ตามบางโรคเนี่ยมันไม่หายอย่างคนเป็นโรครูมาตอยเนี่ยเราต้องรู้จักว่าจะควบคุมให้มันมอยูย่กับเราอย่างมีความสุขได้ยังไงอันนี้ก็เหมือนกันสะเก็ดเงินเนี่ยเราต้องเรียนรู้ว่าเราต้องอยู่กับเขาอย่างมีความสุขอย่าให้เขาเห่อขึ้นมานะที่น้องบอกว่าตากแดดแล้วดีขึ้นอันเนี้ย เป็นสิ่งที่จําเป็นนะคะเราจะต้องเจอแดดอยู่เป็นประจำเวลาเราอยู่ในบ้านเนี่ยนอนอาบแดดได้ตามตามระเบียงอะนะคะแต่ตอนเย็นเย็นนะคะเออไม่ดําสิเอาเอาแดดตอนเช้ากับแดดตอนเย็นจะเราอจะเอาเดดกลางวันเธอต้องเลือกเอาสักอย่างหนึ่งแหละหรือเจะเว่าเหอแบบดําๆเออ เอานะนะครับก็ค่อยๆปรับตัวนะครอย่างที่อาจารย์ทั้ง3ท่านได้เรียนนะครับว่าอยู่กับโรคคุยกับเขานะครับอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับแบ่งปันกันบ้างนะฮะนะฮะก็แบ่งปันโรคเหรอคะแบ่งอะไรนะแบ่งปันโรคหรือแบ่งปันหมายถึงคุยกับโรคที่เราเป็นอยู่นะฮะแล้วก็อยู่กันอย่างอย่างสมดุลนะฮะอ่าแล้วรับขอเชิญพมให้กับทั้งสองท่านตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับ Operation b นบิหรือ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทําการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญ,ญพืชของไทยมาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพเพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรงพิษภัณอาหารจากออบิิบิมไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่ตางๆในร่างกายโดยตรงแต่ไปปรับระดับพุ้งกันของร่างกายให้สมดุลแล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ